นี่คือประติมากรรม เขาเรียกว่าที่ผลิต <laughs> ชิ้นส่วนของ ปราสาทครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง ของการผลิต ก็คือพระสงฆ์ครับ พระสงฆ์ในวัดเลยนี่ พระสงฆ์แม่ชี คนเหล่านี้ก็น่าจะเป็นผู้เสียสละ ตัวจริงนะครับ เนี่ย แต่ละ แต่ละ เรียกอะไรเนาะ ถ้าเป็นสินค้าก็คือสินค้าจะไปวางขายไว้จุดขาย ไว้โชว์ลูกค้า อันนี้ก็คือ สิ่งก่อสร้างประติมากรรม เบื้องหลังของการทำนะครับ จะให้เห็นนะ การทำ การทำนี้จะมีการแจะลายไว้ก่อนแล้วนะครับนี่ครับ ไม่ได้แจะสุ่มสี่สุ่มห้าขึ้นไปนะครับ แจะมีการแจะตามลายอยู่ ครับ วัดภูม่านฟ้าครับ นี่ครับ เนี่ย ทีมช่างก็มีการคำนวณ การวัดระยะ ไม่ใช่อยากแจะก็แจะเหมือนกัน ผู้อยู่เบื้องหลังความสวยงามความสำเร็จของวัดภูม่านฟ้า ทำเสร็จก็จะเป็นน่าจะเป็นแบบนี้ครับนี่ ก็เหลือนอกนั้นก็จะทำแต้มแต้มสีให้ดูเก่าเหมือนโบราณหรือจะยังไงแต่ละจุดก็น่าจะมี วิศวะวางแผนจุดที่ตั้งไว้แล้วครับทำเสร็จค่อยจะได้ออกไปตั้ง นี่คือก้อนหินขนาดใหญ่นะครับ คือ ถามข้อมูลจากช่างทางโน้นเขาบอกว่าเอามาจากอำเภอปะคำห่างจากนี่สามสิบกิโล บ้านโคกม่วงหรือหนองม่วงนี่ครับจำจำไม่ชัดคือก้อนหินขนาดใหญ่ เพื่อจะนำมาแจะ แจะแล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้ครับ ที่ก้อนหินเป็นก้อนเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ครับ ที่วางเรียงรายครับ สมัยนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกในการขนย้ายก็คือใช้เครนแล้วยกขึ้นรถเอามาได้สบายๆ ถามว่าสมัยก่อนหินก้อนขนาดนี้เขาขนกันยังไงครับ ใช้เกวียนลากล้อลาก คานยก ซักยก คือเขานำมายังไง เขาเอามาสร้างได้ยังไง เคลื่อนย้ายได้ยังไง ขนาดนี้คน ละอย่างยี่สิบคนเอาไม่ได้แน่ๆครับ ก็มีข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะ ผมนึกว่าเป็นหินภูเขาไม่ใช่ครับ ที่เอามาจากอำเภอปะคำขุดลงไปในดินครับ เขาก็จะเป็นฐานของหินทรายอย่างนี้เลยครับ ที่นำขึ้นมาก่อสร้าง เอาออกมาจากอำเภอปะคำ เห็นช่างบอกว่าประมาณนั้น สำหรับพวกโลกสวยก็ไม่ต้องมาตามสืบนะครับว่า วัด นี้ได้ทุนมายังไงถึงได้มาได้สร้างใหญ่ขนาดนี้ ก็จากคนทำบุญนี่แหละครับ อย่างผมมานี่ทำเล็ก มาน้อยก็ทำน้อยครับตามกำลังศรัทธา ร้อยสองร้อยก็ว่ากันไป เพื่อภายภาคหน้ามีพวกโลกสวยอยากมาตรวจสอบนะ ก็เงินทำบุญอย่างนี้ตรวจสอบไม่ได้หรอกครับ เขาไม่ได้ลงชื่ออย่างผมทำไปผมก็ไม่ได้ลงชื่อหยอดตามตู้ครับ คนที่เขารวยจริงๆเขาก็บริจาคทำบุญเป็นล้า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 นเขาไม่ได้มาทำเป็นร้อยเหมือนผมนะครับ หวังว่าจะไม่มีกรณีหรือประเด็นนี้ตามหลังมา สำหรับวัด ครับเป็นสิ่งก่อสร้าง ซึ่งเมื่อครั้งหนึ่ง มีข่าวว่าประเทศเพื่อนบ้านมาเคลม ถึงขนาดส่งกระทรวงวัฒนธรรมมาดูว่าสร้างเลียนแบบเขาหรือไม่ ผมว่าจะมาดูทำไม เพื่ออะไร สิ่งก่อสร้าง อย่างของไทยด้วยกำลังทรัพย์กำลังเงินกำลังศรัทธานี้สร้างได้ใหญ่กว่าของคุณแน่นอนถ้าเขาจะสร้าง ทางวัดก็กำลังมาแรงในด้านชื่อเสียงการก่อสร้างประติมากรรมสมัยใหม่ในคำถามที่ว่าทำเลียนแบบเพื่อนบ้านหรือไม่ใหญ่ที่สุด เท่าที่มีมาหรือไม่เป็นโบราณ สถานไม่ใช่แน่ครับเพิ่งกำลังก่อสร้างครับ สำหรับมุมนี้เขาก็ให้คนเดินเข้าไปได้นะครับแต่อย่าเดินลัดสนามครับจุดนี้ ทำไว้สวยงามมากเดี๋ยวผมจะเดินตามเข้าไปดูนะครับว่า สวยงามขนาดไหนเข้าไปดูด้านในด้วยกันวัดภูม่านฟ้าครับ ก็ดูจุด ที่ตั้ง พระพุทธรูปฮะประติมากรรมงานศิลป์การออกแบบ นี่ครับ ก็ ถ้าทุกคนมาต้องเดินลงไปถนนมันก็ลงไปสนามหญ้ามันก็ไม่ใช่นะครับ ก็คงจะไปตามทางที่ให้เขาเดินคนเขาทำไว้ให้เดินเนี่ย ครับเดี๋ยวผมจะพาดู รอบๆในนี้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะไม่ตัดนะครับเดี๋ยวจะพาเดิน เดินรอบเลยเพราะว่าตรงนี้สวยงามมาก สวน สวนจะเรียกว่าสวนหรืออะไรไม่ไม่ทราบนะครับตรงนี้ อาราหังพุทโธครับเสานี้ จัดไว้สวยครับตรงนี้ จัดไว้สวยงามครับ จะดู ดูไปช้าๆสำหรับจุดนี้สวนสวน สวนพุทโธสวนอารัหังพุทโธครับ ที่วัดภูม่านฟ้า จัดไว้สวยงามมาก เดี๋ยวผมจะพาเดินดูไปช้าๆนะครับ อ่าเขามีทางเดินอ้อมไปทางนี้เดี๋ยวผมผมจะอ้อมดูว่าเขาจะให้เดินไปยังไง อ๋อเดินอ้อมแล้วออกข้างหลังเลยครับไม่ออก อ่าแล้วเขาก็จะให้เดินอยู่ในนี้ ก็งามอยู่ครับงามอยู่ วัดภูม่านฟ้าเห็นคนมารีวิว มีแต่สวยๆต้องตามมาดูให้เห็นกับตาครับ <laughs> มีน้ำสำหรับ ไว้ให้คนงานนะครับน้ำบริจาค คนแก่คนเฒ่าก็เริ่มมาเดินแล้วนะครับ วัดภูม่านฟ้า <laughs> งามบ่แม่ใหญ่
งามบัว
งามบ่ อาฝากทำบุญนำแน่พ่อตู้ทำบุญแน่เด้อ
แต่ตู้คำบุญเด้อ
บ่ใส่
แต่ตู้คำบุญ
ใส่กระเป๋าเสื้อข้าวครับได้บุญหลายๆเด้อยายเด้อ ฝากทำบุญนำแน่
สั่งแล้วให้งามค่ะ
งามอยู่ครับ <laughs> อันนี้ก็ยูทูบเบอร์ครับ แซวเล่น <laughs> สวัสดีครับ คนมาเที่ยวเยอะเลยตอนนี้ อันนี้ดูครับ อ่าครับ ให้ดูรอบๆจุดนี้งามงามครับงามงาม จุดนี้ก็ทำตกแต่งไว้สวยงามครับ ครับ วัดภูม่านฟ้าพี่น้อง ย่อวสย่อมาจากอะไรครับที่วัดภูม่านฟ้า ใครรู้ช่วยตอบที <laughs> วัดภูม่านฟ้าครับพี่น้อง นี่ครับ สวยงาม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  หินทั้งหมดนี้นำมาจากอำเภอปะคำนะครับ ขุดได้จากในดิน อยู่บ้านโคกม่วงหรือหนองม่วงนี่แหละ ถามช่างดูมา ห่างจากนี่ไปสามสิบกิโลนะครับ สำหรับมาสร้าง ที่วัดภูม่านฟ้านะครับ จุดนี้สวยงามครับ ถ้าคนไม่เคยมาก็ตามมาครับ วัดภูม่านฟ้า นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งของวัดภูม่านฟ้า เป็นจุดทางเดินเข้า สวยงาม เดี๋ยวตรงนี้ผม จะ ไม่ตัดกล้องครับ ไม่ให้ดูเต็มๆเลย ครับ วัดภูม่านฟ้าครับ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ นี่รถช่างเข้ามานะ จุดที่กำลังเดินเข้าไปนี่ก็ กำลังก่อสร้างนะครับ สวยงาม
อาหารหน้ามาทางนี้รออะไร มองหน้ายายเนี่ย
มีตะวังเพชรมาปลูกด้วยนะครับ สวยงามเลย จ้าเอ๋ พระพุทธบาทศิลาครับ วัดภูม่านฟ้าครับ อันนี้คือ อ่าพระพุทธรูปหลวงปู่หินนะครับ ด้านข้างคือ พระพุทธบาทศิลาด้านใน ปราสาทนี้คือหลวงปู่หินนะครับ ลูกหลานพามาเที่ยว อันนี้เป็นหลวงปู่หินนะครับ พระพุทธรูปประจำปราสาทน่าจะเป็น ของวัดภูม่านฟ้าด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็มีตู้ทำบุญแล้วแต่แรงศรัทธาของคนนะครับ ก็ไม่ได้บังคับ ทางนี้ก็ยังทำรูปฤาษีไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปในกลุ่มปราสาท ขนาดใหญ่สามหลังนั้น ถ้าจะมีคำถามว่า หินขนาดใหญ่ นำมาก่อสร้างได้ยังไง คำตอบก็นี่แหละครับ เนี่ยเห็นยังครับ การขนย้ายก็คือใช้เหล็ก เจาะรูแล้วก็มีเชือกหามขึ้น ด้วยเชนนะฮะเชนขนาดใหญ่เนี่ย ครับ คำถาม คำถามของสมัยนี้ก็มองภาพออกแล้วว่าการยกหินขึ้นไปสร้าง ตามปราสาท เห็นปราสาทขนาดใหญ่นั่นไหมครับ ก็คือใช้เคนนะครับ ใช้เคนยกขึ้น แล้วก็ คำถาม ต่อมาอย่างสมัยก่อนไม่มีเคนไม่มีเครื่องมือทันสมัยใช้อะไรยกครับ ความมหัศจรรย์ของสมัยก่อนความขลังมันอยู่ตรงนี้ การก่อสร้างสมัยนี้สบายสบายครับตึกร้อยชั้นยังสร้างขึ้นมาได้ฮะ อันนี้เขาจะทำสูงกว่านี้ก็ยังได้ครับ นี่ก็เป็นด้านหลังของปราสาท หลวงปู่หินนะครับ ของวัดภูม่านฟ้าครับ ต้นปงป่านะครับนี่กว่าจะได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ ใช้เวลาหลายร้อยปีนะครับ นี่ฮะ มีเห็นลูกมันใช่ไหมครับเหลืองๆเนี่ย ถ้าใครไม่เคยเห็นลูกปงป่าก็ดูครับ นี่ครับ จะบอกว่าเป็นต้นไม้ออกโบราณหน่อยก็ได้นะครับปงป่า เพราะกว่าจะโตได้ขนาดนี้ใช้เวลาหลายร้อยปีนะครับ ต้นปงแต่ละต้น ดูนะครับปราสาทแต่ละหลัง สวยงาม